วันนี้จะมาพูดถึงเจ้านางบัวสวรรค์ จอมเวสสตรีผู้มั่งคั่งและก็ลึกลับแห่งเชียงตุง เป็นพระราชธิดาในเจ้าฟ้ารัตนก้อนแก้วอินทแลง เจ้าฟ้าผู้ครองเชียงตุง ที่ประสูติจากเจ้านางจามฟอง เจ้านางนั้นถือว่าเป็นผู้หญิงที่เปิดสกาที่สุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นคนที่เพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง สามารถพูดได้ถึงสี่ภาษาอย่างคล่องแคล่ว นั่นก็คือภาษาไทยเขิน พม่า ไทย และก็อังกฤษ บางคนเรียกพระนางว่าเจ้านางเศรษฐี เพราะนอกจากจะได้รับมรดกจากเจ้าย่าทั้งหมดแล้ว ยังได้รับการถ่ายทอดเทคนิคการเจรจาการค้า พร้อมทั้งถูกมอบหมายให้ดูแลการเงินส่วนพระองค์ของเจ้าฟ้ารัตนก้อนแก้วอินทแลง รวมถึงเป็นผู้ถือกุญแจทองพระคลังอีกด้วย และยังกล่าวกันว่าเจ้านางนั้นได้รับสืบทอดคาถาอาคม ความลับของราชวงศ์จากเจ้าฟ้าเฒ่ามาทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งปกติจะถ่ายทอดให้กับฝ่ายชายเท่านั้น เรื่องคาถาอาคมของเจ้านางเนี่ยหากสนใจแอดจะมาเล่าให้ฟังต่อนะ เจ้านางครองเป็นโสดตลอดชีวิต และเป็นหลักให้กับหอหลวงเมืองเชียงตุง รวมทั้งได้เป็นหลักให้พี่น้องลูกหลานในราชวงศ์เรื่อยมาจนวาระสุดท้าย บางก็ว่าที่เจ้านางได้ครองตัวเป็นโสด เพราะเจ้านางนั้นเพียบพร้อมไปด้วยรูปสมบัติ สติปัญญา และก็ทรัพย์บริวาร จึงไม่มีชายใดที่เหมาะสมเป็นคู่ครอง ทรัพย์สินของเจ้านางมีหลายสิ่งล้ำค่ามากในยุคนั้น อย่างเช่น ซิ่นไหมคำปิง ซึ่งหาได้ยากแล้วก็ราคาสูงลิ่วเลย เจ้านางบัวสวรรค์เดินทางมากรุงเทพอยู่หลายครั้ง เมื่อเชียงตุงเกิดการเปลี่ยนแปลง เจ้านางก็อยากจะมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่กับพี่น้อง แต่ด้วยเหตุผลบางประการ เจ้านางจึงต้องอยู่ที่เมืองเชียงตุง จนกระทั่งถึงแก่กรรม ที่หอหลวงเมืองเชียงตุง ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ว่ากันว่าความลับและเรื่องราวทั้งหลายของหอคำแห่งเชียงตุง ก็ได้จากไปพร้อมกับเจ้านาง